อันยองมาซิโยพบกับเซเดอร์เซเลเฮโยคิดว่าวันนะคะ
เห็นทั้งสองพระองค์รักกันต่อหน้าลูกบ้าง นานๆทีนะ ก็บอกใช่แล้วพระเจ้าค่ะไม่งั้น
เมื่อวันนี้เราไม่ได้
ก็แค้นเก่าขึ้นไปได้ยังไง
อัดคลิป อัดคลิปสั้นไปแล้วแต่ยังไม่ได้อัดคลิปยาว คือเมื่อวันง่วงแบบง่วงนอน ก็เลยนอนสักนิดนึงก็เลยหลับยาว วันนี้เราจะมาเล่น แบบหนีออกจากหนีคุกคือหนีออกจากคุก อันนั้นเคยเล่นแบบหนีออกจากคุกแบบ วิ่งแบบฝึกร่างกายเราใช่ไหมแบบอันนี้ไม่เหมือนกันนะ
แก่แล้วอย่าถือสา
ไม่เหมือนกันนะ
จบแล้ว
เดี๋ยวหาซึมคนน้อยคน
เหน็ดเหนื่อยกับการเรียนมาก็มาก มาวันนี้ก็อยากจะทูลขอทั้งสองพระองค์ ออกประพาสชนบท เพื่อพักผ่อนสัก7 วันได้ไหมพระเจ้าค่ะ สุริยราชัน ลูกเรียนจบกลับมา อยากจะออกประพาสชนบท ก็ดีนะลูกนะวิชาที่เรียนมาได้มีโอกาส
ขออภัยเอ้ยขออภัยกับเสียงนะพอดี
เจ้าค่ะ
แป๊บนึงนะ
พ่อติดตัวมาด้วย ได้ไหม
ขออภัยกับเสียงด้วยนะขอเก็บอันนี้แป๊บนึง
พระเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้น
โอเค
จะทูลขอ
โอ้เสียง อันนั้นของเพื่อนแสบตาเกิน ขออภัยกับเสียงนะพอดีเก็บกระดาษ
ลูก แม่รู้มาว่า ของดีก็มีตั้งมากมาย ทำไมลูกไม่ขอ ลูกรู้หรือเปล่า ว่าดาบเล่มนี้ มันมีความสำคัญต่อพ่อเจ้ามากขนาดไหน แม้ว่าเจ้า
อันนี้เหมือนคุกใช่ไหม แล้วเห็นเตียงนี้ไหม คุ้นๆไหม
ดาบเล่มนั้น
ถ้าวางเรียงเรียงเรียงอย่างนี้คือ เตียง Squid Game นั่นเอง มันมีอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นอีเวนต์ Squid Game แต่เป็นแบบ หนีออกจากคุกนี่แหละแต่มันไม่เหมือนกัน
ไม่เคยแพ้
มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
เดียว ก็บอก
เดี๋ยวอันนั้นก็ขอเล่นแบบ
เอาไว้ป้องกัน
ไปก่อน ขอเล่นแบบคร่าวๆไปก่อน
หรือทำร้ายกระหม่อมฉัน กระหม่อมมีดาบเล่มนี้ไปด้วย ก็ไม่มีใครสามารถก้าวก่ายกระหม่อมฉันได้ ถ้าเสด็จแม่
อันนั้นแบบ
ว่าดาบ
มีเส้น ใส่ด้วย
ก็ได้พระเจ้าค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่ามีเส้นใส่หรือเปล่านะ
ที่แม่พูด เพราะว่าแม่หวังดี ทำไมเจ้า ไหนๆเธอก็ตัดสินใจเป็นเช่นนี้
อันนี้ก็รอจังหวะ
เธอขอเป็นคน เทวัน ฉันรู้นะว่าเธอน่ะรักลูก แต่เธอก็ต้องรักลูกให้ถูกทาง ไม่ใช่จะตามใจไปซะทุกเรื่อง ดาบเล่มนี้ เธอน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดไม่ใช่หรือ
อันนี้ก็รอจังหวะเหมือนกัน
ว่ามันมีความสำคัญต่อเธอมากขนาดไหน
รอจังหวะมันลงมา
แต่ก็เอาเถอะ ต่อให้ฉันสุนันทินีแท้ ก็คงจะไม่มี
แอบแอบแอบก่อน
แต่ถ้าหากเป็นว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น อย่าหาว่าฉันสุนันทินี
เราให้มันลงมาก่อน
ไม่เตือนก็แล้วกัน
แล้วก็ขึ้น ไอ้ตรงนี้ไม่ผ่านอ่ะ
โกรธหนูอีกแล้ว พ่อ ทำไมเสด็จแม่ต้องโกรธลูกขนาดนี้ด้วยอะหรือว่าชีวิตลูกไม่สำคัญ มากกว่าดาบเล่มนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูกสุริยราชัน แม่ก็โกรธ ก็เพราะว่า
ต้องอันนี้ใ
ดาบเล่มนี้
ห้สูงสูง
มัน
ให้อ๋อต้องวิ่งอันนี้ไปเรื่อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ดาบปราบมณีพา อยู่คู่กับพ่อมา ทั้งชีวิตนี้ของพ่อ ถ้าหากว่า ดาบปราบมณีพายังอยู่ของลูก พ่อขออย่างเดียว ขอให้ลูก รักษาดาบปราบมณีพา ให้ดีที่สุด อย่าให้ดาบเล่มนี้
โอ้โห
ของคนชั่วเด็ดขาด
ด่านสุดท้ายบอสเลยเหรอ
ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่รักลูก พ่อ
บอสหรือเพื่อนวะ
ปราบมณีพาจากพ่อให้ลูก สุริยาราชันขอบพระทัยมากเจ้าค่ะ
โอ้โห
ษาดาบ กระหม่อมยา ไปรับตาม
แล้วแบบมี
กลับมาแล้วเชิญเถิดพระเจ้าค่ะ
โอ้ มีแค่สองคน แล้วเพื่อนน่าจะไม่มาโซนนี้ไม่ได้ ใช่ไหม ใช่แหละเพราะว่าเรามาโซนนี้ได้
หมดหน้าที่แล้ว ไปพักกันเถอะไป ดาบเก่าแล้วเป็นไง ถูยังไง
อันนี้มันไม่ได้อ่ะ
ฉันไม่รู้นี่ โมสามจบ
โอ้ยไม่ทันเด้อ
นี่เป็นเจ้าวะเนี่ย ทำไง กินยากินยาไปกินยา นะโม ตัสสะ ว่าไป ก็พูดตามอ่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
อันนี้ใส่เข้าไป
นะหา นะเหีย ใช่เหรอ หาอะไรอ่ะ หนีเมียไปหาไอ้จูน นะหา นะเหีย หนีเมียไปขอ
เพื่อนไปไหนแล้ววะเอ้าเพื่อนออกจากเซิร์ฟ
อีแก้วจับได้
สงสัยเพื่อนไม่สู้ เราสู้นะ
จับได้ว่าไปกับพ่อตาเที่ยวซ่อง สังเกตดูนะ กิริยามารยาททั้งสองพระองค์ ไม่ค่อยแนบเนียนเลย หรือคำที่เขาเล่าจะเป็นความจริง แล้วใครวะ ในเขมรัตนคร ที่จะไขปัญหาเรื่องนี้ ให้กับข้าได้รู้บ้าง
กระหม่อมฉันกล่าวทูลความจริงได้พระเจ้า
แม่นม
ไม่ใช่แม่นม
นึกว่าแม่นม
เห็นหนวดขนาดนี้เรียกกูแม่นม
เอามาเอามิ
โอ้โห ยังไม่มีใครเข้ามาเลย
ขอเดชะฝ่าพระบาทเจ้าหม่อมฉันอริสมันและท่านพี่อามาตย์อมิตรเล่าความจริง ให้กับลูกฟังได้แต่ถ้าไม่เป็นความจริงเจ้าหม่อมฉันทั้งสอง
น่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ วิ่งไว
ที่เขาล่ำลือกันหนาหูในแผ่นดิน ว่าเสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุรทินี มิได้เป็นผัวเมียกัน ความจริงเป็นไปเช่นไรเชิญ
เหตุการณ์นี้
มันต้องวิ่งให้ไวก่อน
20 ปีมาแล้ว ในขณะนั้น จักรพรรดิ
โอ้ไม่อยากเกิดใหม่อ่ะ
กษัตริย์แห่งรัตนชัยยา ได้ยกกองทัพ เดินทางเข้าสู่เขมรัตนคร นำโดยสองแม่ทัพผู้มีฝีมือ นั่นก็คือเทวันและเทวี ซึ่งในขณะนั้น กษัตริย์แห่ง
อ๋อ เกิดใหม่โหคุณไอ้นี่ คุณความเร็วให้เรา
พระองค์ท่านอารยันได้ออกรับศึกในครั้งนั้น ต่างได้รับความพ่ายแพ้ แต่พระองค์ท่านอารยัน ไม่ได้พ่าย ด้วยศึกสงครามคมดาบคมสวนใหม่ แต่พระองค์ท่านอารยัน แพ้ด้วยคำพูด
อุ้ยเร็วขึ้นนะ
ถากถาง ของไอ้แม่ทัพเทวัน
ตรวจสอบก่อน อุ้ยมีคนเข้ามาใหม่
ใช้พระแสงเชือดคอตัวเอง
เร็วขึ้นนะ
ตายกลางสนามรบพุทธเจ้าค่ะ
องค์อารยันเป็นใคร สำคัญอะไรกับเขมรัตนคร
ที่จริงแล้ว พระองค์ท่านอารยัน ก็คือเสด็จพ่อพระองค์อย่างไร เมื่อมันฆ่าเสด็จพ่อพระองค์ท่านตายด้วยวาจา มันได้ยกกองทัพ เดินทางเข้าสู่ตำหนักชั้นใน
ไหวไหมเนี่ย
เพื่อเข้าหาองค์หญิงสุนันทินี มันกระทำการขืนใจองค์หญิงสุนันทินี มันข่มขืนเสด็จแม่พระองค์ ด้วยสาเหตุ ที่องค์หญิงสุนันทินี ต้องร้องไห้ทุกวันนี้ ก็เนื่องด้วย ไอ้ขุนทัพเทวันนี่แหละพระเจ้าค่ะ
จะไปฆ่ามึง
ช้าก่อน พระองค์จะไปไหน
จะไปฆ่าพวกมันทั้งหมด
เป็นไปไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ถ้าหากพระองค์ ไม่มีดาบดีนะว่าปราบภัยรีพ่ายติดตัว ก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถสังหาร
ต้องให้เร็วกว่ารถ
ไอ้แม่ทัพเทวันได้ทั้งนั้น
ดาบป่าไพลีพ่าย เล่มนี้ใช่หรือไม่
อ๋อ
ต้องให้เร็วกว่ารถ
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ ขอเดชะ เมื่อพระองค์มีดาบดีนะมาปราบภัยรีพ่ายติดตัวอยู่ ก็ต้องหาต้องเกรงกลัวผู้ใดไม่ ศพแรกที่ควรกำ นั่นก็คือจักรพรรดิไตรภพ
ศพที่สอง คือไอ้แม่ทัพ
ต้องให้เร็วกว่ารถ
ส่วนศพที่สาม
เพราะรถมันเร็วดูนะ
จะย้อนกลับมาที่เขมรัตนคร ตัดหัวพ่อจอมปลอมเทวันด้วยมือของกูเอง
นะเห็นไหม
เก้า
เรียกข้ายกทัพเสียบรัตนชยา
เห็นไหมเดี๋ยวดูรถนะเดี๋ยวดูรถออกมานะ เนี่ยมันต้องให้ความเร็ว กว่ารถ
เรื่องจริง ที่ปรากฏ ก็คือบทบรรยาย
หรือหลบข้างๆป่ะ
เรา นี้จะขอ อภิปราย ให้แก่นายท่านนี้
พระองค์จงรีบกำดาบให้นามว่าปราบไพลีพ่าย
หลบข้างๆป่ะ พอรถมาก็หลบข้างๆอะไรอย่างงี้
ทัพไปเร็วรี อมาตย์อมิตร เขาบอก มันนามมายอ หัวใจ ไอ้ไตรภพ มหาภัยฆ่าพ่อ กูตายเป็นผี พ่อของเรา อารยัน เขาเป็น พ่อฉันจริงๆถูกไอ้ไตรภพ ฆ่าทิ้งเป็นเรื่องจริง หรือนี่ คิดแล้วก็น่า ละอาย
เออไม่ได้ ข้างๆไม่ได้อ่ะ
องค์อาริยัน
อะไรอ่ะหวัดดีทำไมเพื่อนเราไปละ ไม่ต้องมาวงหวัดดีหวัดดีครับคุณตำรวจไม่ต้องมาจับผมครับผมจะแหกคุกออกครับ ผมจะแหกคุก ไม่ต้องมาไล่จับผมนะครับ <sighs> มาเรียกยังไง มันเล่นยังไง มันเล่นยังไง เพื่อนถามว่ามันเล่นยังไงเหรอ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคุณดู เพื่อนเป็นคนต่างชาตินะฮะเราคนไทยแล้วก็ เพื่อนเป็นคนต่างชาตินะคะเราก็เลยไม่อยากพิมพ์ภาษาไทยไอ้ที่แปลภาษาไทยนี่ อันนี้คือแปลภาษานะฮะ แต่เขาเป็นคนต่างชาติเราก็เลย ไอ้นั่น ทีเดียวเลย
ที่เคยกอดน้อง เด็ดเดี่ยว ไม่ว่ากี่ปี ที่ผ่านไป ก็ไม่ลืมรักได้ คืนเดียว
ไหวไหมเพื่อน เพื่อนไหวไหมเนี่ย
ไปในเมืองไปดูสิเป็นไงบ้าง
โอเค ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบนี้ให้นะ บาย